สามอาหารที่ต้องเลี่ยงถ้าไม่อยากมีผิวขาดน้ำค่ะ ถ้าคุณไม่อยากมีผิวขาดน้ำคุณต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ สภาพแวดล้อม เช่น อากาศที่แห้ง แสงแดด ควันรถ ปัจจัยเหล่านี้สามารถทำให้ผิวของเราแห้งคัน แพ้ง่าย และมันคืออาการหนึ่งของผิวขาดน้ำนั่นเองนะคะ นอกจากปัจจัยที่ทรายพูดมาแล้ว รู้หรือไม่คะว่าอาหารก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ผิวของคุณขาดน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ สามอาหารที่คุณต้องเลี่ยงถ้าไม่อยากมีผิวขาดน้ำค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์มันเป็นอันตรายต่อผิวของคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ มันทำให้ผิวของคุณขาดน้ำแทนที่ผิวคุณมันจะอวบอิ่มเหมือนพวกองุ่น แอลกอฮอล์มันจะทำให้ผิวของคุณเป็นเหมือนลูกเกดค่ะ นอกจากนั้นมันยังทำให้ผิวของคุณเป็นโรคผิวหนังอักเสบที่เรียกว่าโรซาเซียอีกด้วยนะคะ อย่างที่สองค่ะคือเกลือค่ะ รู้หรือไม่คะว่าการกินอาหารรสเค็มจัดมากๆ จะทำให้ผิวของเราแห้งหยาบกร้านขึ้น เพราะว่าโซเดียมที่มาจากอาหารเค็ม จะทำให้ผิวของเราขาดน้ำเลยทำให้ผิวแห้งได้ และยังทำให้เกิดการแย่งน้ำกันระหว่างเซลล์ผิวแต่ละส่วนด้วยนะคะทำให้เกิดอาการหน้าบวม และมีถุงใต้ตาด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราต้องเลี่ยงคือน้ำตาลค่ะ การรับประทานอาหารหวานๆมากเกินไปส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเร็วทำให้โมเลกุลของน้ำตาลเข้าจับกับคอลลาเจนด้วยปฏิกิริยาไกลเคชันทำให้คอลลาเจนที่ผิวเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร และทำให้ผิวขาดน้ำดูแห้งหน้าบวม เพราะน้ำตาลจะดูดน้ำออกจากเซลล์ผิว และยังทำให้เกิดรอยคล้ำใต้ตาดำดูโทรมกว่าวัยด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาผิวแห้งขาดน้ำให้พิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ พิมพ์คำว่าผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำก็ได้ค่ะจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่นะคะ กับทรายบ้านครีมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ